ถือโอกาสกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามช่องใบปอฟาร์มครับ กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ใบปอครับ กับช่วงบ่ายๆวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนครับ สองห้าหกสี่ครับ มื้อนี้มีแม่ลูก โครงสร้างดีๆมาให้พี่น้องได้ชมเด้อครับพี่น้อง แม่ลูกผูครับพี่น้องนี่ครับ แข้งขาดีๆครับพี่น้อง ตัวนี้สูงอยู่ร้อย สามสิบบวกๆเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ ร้อยสามสิบบวกบวกครับ เป็นควาย ใหญ่ๆอ่างๆยาวๆครับพี่น้องแข้งขาดีๆนี่ครับมึงครับ นี่ครับ นี่เด้อครับ ตัวนี้เป็นลูก เจ้าพายุเด้อครับพี่น้องนี่เพิ่งออกได้ สี่ห้ามือนี่แหละครับพี่น้องนี่ครับ เป็นลูกตัวผู้นะครับพี่น้อง แม่โครงสร้างดีๆนะครับพี่น้องตัวนี้หนาเลี้ยงครับ นี่ครับ ตัวนี้ เปิดไว้ในราคาหกหมื่นห้าพันเด้อครับพี่น้อง สนจิตสนใจต่อรองได้ครับพี่น้องนี่ครับ ท่านใดสิเอาไปเลี้ยง มาเอาแม่นี่เด้อครับพี่น้องนี่ครับ ไว้โค้งสร้างดีๆแข้งขาดีๆอ่างๆครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้เปิดไว้ หกหมื่นห้าพันครับพี่น้องต่อรองได้ครับ นี่ครับ ลูกเพิ่งออกเด้อครับลูกเจ้าพายุครับ แม่นี่น้ำนมดีดีเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ ไว้ลูกสองครับวงเขาก็ดีหน้าตาก็ดีครับพี่น้อง สนจิตสนใจโทรมาต่อรองได้ครับเบอร์โทรก็ศูนย์หกสองครับ เก้าเก้าสองหนึ่งสามสองห้าครับพี่น้องนี่นะครับ ท่านใดสนจิตสนใจหรือสิมาชมหน้าคอกก็มาชมได้ครับอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องนี่ครับ ตัวนี้เปิดไปหกหมื่นห้าได้ครับพี่น้อง ไปเมืองมาที่นี้ มาที่นี้ไปเมืองแม่ลูกโครงสร้างดีๆนะครับพี่น้องนี่ครับ แม่นี่สูงร้อยสามเก้าร้อยสี่สิบพุ่นเด้ครับพี่น้อง นี่ครับ ไปลูก นี่ครับ ร้อยสามเก้าร้อยสี่สิบ ไว้ขาดน้ำเลี้ยงครับพี่น้อง ตัวนี้เปิดไว้ ในราคาหกหมื่นเก้าเด้อครับพี่น้อง สนจิตสนใจต่อรองได้ครับตัวนี้ขาดน้ำเลี้ยงเด้อครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ติด ติดโมลาจังหน่อยเด้อครับพี่น้องนี่ครับ ออกโมลาเด้อครับ สูงร้อยสามเก้าบวกบวกครับพี่น้อง ร้อยสามเก้าร้อยสี่สิบครับนี่แหละครับพี่น้อง ควายบ่ทันได้เฒ่าเด้อครับพี่น้องแค่ควายขาดน้ำเลี้ยงครับ นี่นะครับ ได้กินแต่เฟียงนี่แหละครับพี่น้อง ได้กินแต่เฟียงครับ นี่แหละครับพี่น้อง เปิดไปหกหมื่นเก้าเด้อครับโคมนี่ครับพี่น้อง ตัวนี้เปิดไปหกหมื่นห้าครับนี่ครับ ลูกเจ้าพายุนะครับนี่พี่น้อง ตัวนี้สูงร้อยสามสิบน้อยๆครับ มาโคมใดก็สอบถามมาได้ครับนี่ครับ กำลังหัดกินหัวอาหารเด้อครับพี่น้อง หันกินหัวอาหารเต็มเขานี่ว่าธรรมดาเด้อครับคุ้ยแม่นี่ นี่ครับ เมืองเอารถครับเมืองโค้งสางเอารถครับคุณ ตัวนี้ก็น่าซื้อไปคุ้นเลี้ยงเด้อครับพี่น้องนี่โค้งสางใหญ่ครับนี่ เมืองเอาครับ นี่แหละครับพี่น้อง ท่านใดสนจิตสนใจมาโค้มใดก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผม เบอร์โทรกับศูนย์หกสองครับ เก้าเก้าสองหนึ่งสามสองห้าครับ หรือสิมาชมตัวจริงก็ได้ครับอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องเมืองครับ เมืองไทยครับพี่น้อง เมืองไทยครับพี่น้องกำลังหัดกินหัวอาหารด้วยครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับกำลังหัดกินหัวอาหารครับพี่น้อง บ่เกิน บ่เกินสามมือครับกินเป็นเลยครับพี่น้อง นี่แหละครับ จังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนั่นเด้อครับผม เพื่อเป็น กำลังแรงใจ หาคลิปมาให้พี่น้องได้ชมครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มีมาให้พี่น้องได้ชมได้เพียงเท่านี้แหละครับผม ขอกราบสวัสดีครับ